และคลิปนี้นกจะมาแชร์ วิธีผสมยิมโนให้ได้ลูกด่างเยอะๆ ทำยังไงค่ะ วิธีนี้ค่ะ เป็นวิธีที่สำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่มียิมโนด่างเนี่ยเพียงต้นเดียวหรือสองต้นนะคะ แล้วบานต้นเดียวด้วยเราจะทำยังไงดี เป็นวิธีการผสมยิมโนด่างที่มีต้นเดียวแล้วก็ยิมโนเขียวที่ไม่ด่างหลายๆต้นค่ะ เคล็ดลับสำคัญก็คือเราจะต้องให้ต้นด่างหรือยิมโนด่างเนี่ยค่ะเป็นฝ่ายที่ตั้งท้องติดฝักให้ได้ค่ะ โดยเราจะใช้เกสรตัวผู้จากยิมโนเขียว หรือพวกที่ด่างน้อยๆ มาผสมในต้นด่างของเรา ถ้าเราจะให้ยิมโนเขียวเป็นฝ่ายตั้งท้อง เปอร์เซ็นต์การที่จะได้ลูกด่างเนี่ยก็จะน้อยหรือไม่มีโอกาสที่จะได้ลูกด่างเลย อุปกรณ์ที่นกจะใช้วันนี้ก็จะมีฟอร์เซปกับมีดที่คมๆ หรือเพื่อนๆท่านไหนจะใช้พู่กันก็ได้ค่ะ จริงๆแล้วคลิปการผสมเกสรยิมโนเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายใน YouTube นะคะ แต่ปัจจัยสำคัญที่นกจะทำวันนี้คือจะทำยังไงผสมยิมโนให้ได้ลูกด่างเยอะๆค่ะ วันนี้นกมียิมโนเขียวธรรมดา แต่เขาให้ดอกสีชมพูเยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะทำยังไงดี ดอกสีชมพูนี้ก็เป็นดอกที่น่าสะสมแล้วก็น่าเก็บไว้นะคะ ถึงแม้ว่าต้นเขียวแต่ให้ดอกที่สวยงาม วันนี้นกจะมาทำทั้งต้นที่ให้ลูกด่างแล้วก็ให้ดอกสีชมพูด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ตัดกลีบดอกของต้นที่เป็นด่างก่อนนะคะ ก็ใช้มีดคมๆ ตัดด้านบนของกลีบดอก เห็นไหมคะ เมื่อตัดเราจะเห็นเกสรตัวเมียอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็เกสรตัวผู้จะติดกลีบดอกมาแบบนี้ อันนี้เป็นเกสรตัวผู้ของต้นด่าง เราก็จะไม่เน้น เดี๋ยวเราก็ แต่เราก็เอาผสมในต้นเขียวได้นะคะ ก็ยังมีโอกาสแต่ว่าน้อยมากๆค่ะ ที่จะเป็นต้นด่างถ้าไปผสมกับต้นเขียว คราวนี้เราก็เลือก เอ่อพ่อนะคะ ที่เป็นดอกสีชมพู ตัดกลีบดอก ตัดมือเบาๆนะคะ อย่าเฉือนลงไปลึกเดี๋ยวจะโดนเกสรตัวเมียข้างในนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมือเบาๆ จริงๆแล้วเราจะไม่ตัดกลีบดอกก็ได้ แต่การที่ตัดกลีบดอกนะคะ ก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้น อันนี้เป็นเกสรตัวผู้นะคะของดอกสีชมพู เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะเอาเกสรตัวผู้จากต้นเขียวไปใส่ที่ต้นด่างค่ะ แบบนี้จริงๆแล้วอย่างที่นกบอกว่าใช้พู่กันก็ได้นะคะ จากนั้นก็ใส่เกสรตัวผู้ลงไปแบบนี้ค่ะ เกสรตัวเมียนะคะ ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ไม่ถ่างออกมามาก ไม่บานออกมามาก เราก็สามารถใช้ฟอร์เซปคีบถ่างออกมาได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ เราจะให้ต้นด่างเนี่ยเขาเป็นฝ่ายที่ติดฝักหรือว่าตั้งท้อง เพื่อที่เขาจะได้เพิ่มโอกาสติดลูกด่างนั่นเองค่ะ ถ้าเราจะเพิ่มโอกาสติดให้มากกว่านี้นะคะ เราต้องใช้เกสรตัวผู้จากหลายๆต้นมาผสมในเกสรตัวเมีย ก็จะเพิ่มโอกาสติดได้มากกว่าค่ะ เผื่อว่าเกสรตัวผู้บางต้นเขาไม่แข็งแรง เราก็ยังได้ละอองเกสรของเกสรตัวผู้จากต้นอื่นมาช่วย โอกาสในการติดก็จะมากขึ้นอย่างที่นกบอกไป อีกทั้งลูกที่ได้มาก็จะมีความหลากหลายแตกต่างกันไปค่ะ เรียกได้ว่าลุมผสมเกสรให้ต้นด่างเนี่ยเป็นฝ่ายตั้งท้องให้ได้ค่ะ ช่วงหน้าร้อนนี้ดอกยิมโนก็จะบานเยอะนะคะ ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ผสมเกสรกัน เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ พยายามเลือกดอกที่เราจะผสมบนต้นด่างเนี่ยที่เกิดจากพูที่ด่างค่ะ โอกาสเขาก็จะได้ลูกด่างมาก อย่างที่นกบอกนะคะ การที่เราตัดกลีบดอกเนี่ยก็จะทำให้เราทำงานได้ง่าย เผื่อเวลาที่เกสรตัวเมียบางดอกนะคะ เขายังไม่บานออกมา เราก็จะช่วยให้เขาบานออกมารับกับเกสรตัวผู้ได้นะคะ ก็ผสมข้าม ข้ามไปข้ามมา เน้นให้เกสรตัวผู้กับต้นที่ด่าง เห็นไหมคะ ให้ต้นด่างเป็นฝ่ายตั้งท้องค่ะ แต่เราก็สามารถนำเกสรตัวผู้ของต้นด่างนะคะ มาผสมกับเกสรตัวเมียต้นเขียวได้ แต่โอกาสในการด่างก็จะน้อย แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีโอกาสเลยค่ะ อันนี้เกสรตัวเมียของดอกนี้ยังไม่อ้านะคะ เราก็สามารถที่จะช่วยง้างให้เขารับกับเกสรตัวผู้ได้นะคะ แบบนี้ได้เลยค่ะ เพื่อนๆก็ต้องระวังมือเบานิดนึงนะคะ วิธีนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่มีต้นด่างน้อยๆค่ะ ใช้พ่อที่เป็นยิมโนเขียวนะคะ เป็นตัวเป็นต้นพ่อ แล้วก็ยิมโนด่างเป็นต้นแม่ ลูกที่ออกมาเนี่ยจะมีโอกาสที่ด่างมากกว่าที่เราจะใช้แม่เป็นยิมโนเขียวค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ นกก็จะเลือกเฉพาะยิมโนเขียวที่มีดอกสีชมพูหลังจากที่ทำยิมโนด่างนี้ เดี๋ยวนกก็จะไปผสมยิมโนเขียวให้ได้ดอกสีชมพูค่ะ ถามว่ายิมโนเนี่ยสามารถติดดอกติดฝักเมล็ดได้เองไหมนะคะ ก็จริงๆแล้วก็มีโอกาส แต่การที่มนุษย์เราเป็นคนที่ผสมเกสรให้เขาเนี่ยก็จะมีโอกาสติดได้มากมากกว่านะคะ การที่เราจะไปรอให้แมลงมาช่วยผสมเกสรนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถผสมเกสรให้เขาได้ เราก็ควรที่จะทำนะคะ ดีกว่าเราไปรอความหวังให้แมลงมาช่วยเราผสมเกสรค่ะ ชมพูผสมกับชมพู ลูกที่มีโอกาสให้ดอกสีชมพูก็จะมากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นนกก็จะไม่เลือกเพราะต้นที่เราคัดมาวันนี้ก็จะให้ดอกสีชมพูเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ผสมได้เลยสำหรับยิมโนด่างเราผสมเกสรเสร็จไปแล้วนะคะ ต่อจากนี้ก็จะมาผสมยิมโนเขียวที่ให้ดอกสีชมพูค่ะ เราก็จะผสมเกสรไขว้กันไปไขว้กันมาแบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการติดฝักเมล็ดอย่างที่นกบอกไปข้างต้น ก็ทำเหมือนกันกับการผสมเกสรด่างที่นกแนะวิธีไปตอนแรกนะคะ ในคลิปตอนแรก อันนี้เราก็จะข้ามระหว่างยิมโนเขียวที่ให้ดอกสีชมพูค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้ก็ให้สังเกต หลังจากนี้ สามถึงสี่ วันก็ให้สังเกตว่าถ้าฝักไม่เหี่ยวแล้วก็ไม่ร่วงลงไปเนี่ย เขาก็น่าจะตั้งท้องให้เราได้เก็บฝักเมล็ดกันในอนาคตค่ะ อันนี้ก็เป็นสภาพของเกสรตัวเมียของต้นด่างนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดว่ามีเกสรตัวผู้อยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ ก็อย่างที่นกบอกไป เราก็นำเกสรตัวผู้จากหลายๆต้นมาผสมเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการติดค่ะ เห็นไหมคะว่ามีเกสรตัวผู้อยู่ในเกสรตัวเมียเยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยค่ะว่าจะติดไหม ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะ อันนี้ก็คือฝักเมล็ดที่เราได้จากยิมโนด่างค่ะ ที่เราผสมไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ติดแล้วนะคะ ฝักก็จะไม่ร่วงนะคะ แล้วก็ไม่เหี่ยว จากที่เป็นก้านดอกก็จะเป็นฝักเมล็ดแบบนี้ค่ะ อันนี้ติดแล้วนะคะ ฝักเขียวแบบนี้ยังไม่สามารถเก็บได้นะคะ ต้องรอสักประมาณอีกหนึ่งเดือนหลังจากนี้ รอให้ฝักของเขาเนี่ยสุกเป็นสีแดงหรือว่าสีชมพูเข้มก่อนนะคะ เราถึงจะสามารถเก็บฝักเมล็ดเขาได้ สรุปอีกครั้งนะคะ การผสมยิมโนด่างกับยิมโนเขียว ถ้าเราอยากจะให้ได้ลูกด่าง เราจะต้องให้ต้นด่างเป็นฝ่ายตั้งท้องนะคะ อันนี้คือฝักเมล็ดที่ไม่ติดก็จะเหี่ยวแล้วก็หล่นลงไปแบบนี้ค่ะ ก็เป็นธรรมชาตินะคะ บางต้นก็อาจจะไม่ติด หรือบางต้นก็ติดนะคะ ก็เป็นธรรมดาของการผสมเกสรค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียสกับเรื่องการผสมแล้วติดหรือไม่ติดนะคะ เราก็ฝึกไปเรื่อยๆ ต้องติดแน่นอนค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็เสนอแนะหรือว่านำเสนอมาได้เลยค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากให้เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ พบกับนกและ Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ